สวัสดีครับ วันนี้พามาซ่อมซัมเมิร์สนะครับ อาการก็คือดูด น้ำไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ จากการ ถอดออกมาดูนะครับ เฟืองนะครับนี่ครับตรงฟังเฟืองของมอเตอร์ซัมเมิร์สนะครับ ไม่มีแล้วครับ มันรูด คือมันไม่มี เฟืองร่องเฟืองแล้วครับ มันก็เลยขับ ใบพัดไม่ได้นะครับนี่ครับ ไม่มีเฟืองแล้วครับนี่ครับ คือเราต้องเปลี่ยน มอเตอร์ซัมเมิร์สนะครับ อาการนี้ มอเตอร์ทำงานปกติครับ แต่น้ำไม่ขึ้นมาก็คือนี่ครับ มอเตอร์มันหมุนครับ แต่เฟืองมันไม่ขับกับใบพัดนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำขึ้นมาไม่ได้ครับนี่ครับ ใบพัดยังใช้ได้ครับ เดี๋ยวเอามอเตอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็คืออาการอีกอาการหนึ่งนะครับของซัมเมิร์สนะครับ เวลาเราเปิดมันทำงานแล้วน้ำไม่ขึ้นมานะครับผม